สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิณ เพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้มินอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะมินมาอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตรถสายกระบะ 4 ประตูยกสูงนั่นเองนะคะ กับแบรนด์ Isuzu D-Max นะคะ 1.9 นะคะ ตัว Minor Change ปี 2023 และตัวปี 2022 ให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ และผ่อนราคาประมาณหมื่นนิดๆนะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยเดี๋ยวมิ้นพาไปชมคันแรกแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้นะเป็นตัวยกสูงนะคะ ด้านหน้านะคะลูกค้า ดีไซน์นะคะ เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะคะ เป็นตัว Minor Change ไฟด้านหน้าเป็น LED ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ ครบเลยนะคะ กระจังด้านหน้านะ ได้เป็นสีโครเมียมนะคะ และถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะคะ ตรงโลโก้ของตัว Isuzu นะคะ จะเป็นสี ออกเทาๆนะคะ สี dark ๆหน่อยสวยมากนะคะ ตัดด้วยสีเทาๆ metallic ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นสีแบบ metallic นะคะ สวยมากนะคะ ดูสปอร์ต ดูขรึม ดูหล่อขึ้นนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าและเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ 4 จุดด้วยกัน ลูกค้าคันนี้นะคะ ทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นทะเบียนของกรุงเทพนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ มาอัปเดตให้ลูกค้าได้เห็นก่อนใครนะคะว่าสภาพนะคะ แล้วก็โครงสร้างนะคะ body นะคะของตัวรถนะคะ สภาพรถที่เข้ามาใหม่ถือว่า สวยนะคะ แล้วก็ คุณภาพนะคะของตัวรถไม่ได้มีรอยชนรอยเบียดมาแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กแบบลายวายแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะคันนี้เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากๆเลยอ่ะนี่นะคะ ตัวนี้นะให้ดูนะคะ ดีไซน์ด้านข้างของตัวรถนะคะ ออกแบบมานะคะ ให้รถดูโฉบเฉี่ยวนะคะ ดู <coughs> เท่ดูสุขุมมากขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับสัญญาณเตือนให้นะ ที่เปิดประตูนะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะ ลูกค้าเดิมนะคะ ติดตั้ง ที่รองมือจับนะคะ ที่ประตูมาให้ทั้ง 4 ด้านเลยเช่นเดียวกันนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายตะเข็บด้วยสีเทาๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เปิดประตูเป็นแบบสีเมทัลลิกนะคะ คอนโซลด้านหน้าหน้าจอกล้องถอยหลังมีมาให้ครบนะคะ หน้าจอใหญ่มากนะคะ ลูกค้าคันนี้นะเนี่ย หน้าจอใหญ่มากนะคะ แล้วก็เบาะภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะนี่นะคะ เป็นแบรนด์ของ ครูแม็กนะคะมาให้เลยนะคะ สวยมากคันนี้นะคะ ดู คือสภาพรถคือใหม่มากนะคะ ลูกค้าเบาะยังกริบๆใหม่ๆอยู่เลยนะคันนี้นะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามหรือ inbox ทักแชทมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 4692496 ได้เลยนะคะ scuff plate นะคะ ติดตั้งมาให้ครบถ้วนเลยนะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะ ในแบรนด์ของ Isuzu นะคะ ด้านหลังลูกค้า นี่ที่พักแขนมีมาให้นะคะ ด้านหลังแอร์ด้านหลังมีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ สวย ใครอยากเดินทางเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะ เราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่ได้มีวันหยุดเลยนะลูกค้า หรือลูกค้าอยากเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถทดลองขับได้นะคะ คันนี้ติดตั้งกระบะ liner มาให้เรียบร้อยชัดเจนนะคะนี่ด้านหลังนะคะมี กระจกนะคะที่ไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ไฟด้านหลังสวยมากนะ ไฟด้านหลังดีไซน์มาให้ดูแบบ เป็นเหมือนทรงสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นแบบไฟ LED นะคะ โลโก้กันชนด้านหลังมีมาให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ สวยมากนะคะ ใครอยากได้นะ ติดต่อเข้ามานะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวMDDI นะคะ หรือว่าเป็นตัวMinor Change นั่นเองนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ถึง 4 จุดด้วยกัน เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุดนะคะ ลูกค้าถือว่าครบถ้วนเลยนะ คันนี้สวยมากสำหรับใครที่กำลังเปรียบเทียบนะคะรถอยู่ หรืออยากได้กระบะ 4 ประตู เอาไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าเดินทางเข้ามาชมได้เลย คันนี้นะคะ โลโก้ของกระจกยังเป็นโลโก้เดิมๆแท้จากโรงงานนะคะของ Isuzu นั่นเองนะคะ ลูกค้าคันนี้ นี่ เครื่องหมายมอกนะคะออปชั่นนะคะ จัดมาครบอยู่แล้วนะคะคันนี้พวงมาลัย multifunction นะคะ scuff plate นะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ด้านหน้าด้วยนะคะ และที่สำคัญหน้าจอใหญ่มากนะคะลูกค้านี่แล้วก็ไฟด้านบนนะคะเป็นแบบ LED ให้หมดเลยนะคะคันนี้ขาย 739,000 บาท เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ กับเลขไมล์อยู่ 70,000 นะคะ 70,000 โลเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถ inbox หรือแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะโฉมปี 2023 นะคะ ตัว 1.9 นะคะ ตัว 4 ประตูยกสูงนะคะ ราคา 739,000 ดูอีกหนึ่งคันนะคะลูกค้าอีกหนึ่งคันเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวกระบะ 4 ประตูนะคะ ยกสูงเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นโฉมปี 2022 นะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2022 นะคะ สีขาวเช่นเดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ดีไซน์ออปชันนะคะคล้ายกันเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะได้เป็นปีโฉมปี 2022 นะคะ ไมล์อยู่ประมาณ50,000นะคะคันนี้ไมล์50,000 โลนะคะ แล้วก็ราคา ห่างจากคันเมื่อสักครู่นะคะ 10,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้ขาย 729,000 บาทให้ลูกค้าได้ดู เป็นตัวเดียวกันนะคะ แต่คนละโฉมคนละปีขอโทษที ตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นคนละปีนะคะ ถ้าทะเบียนนะคะ ตรงนี้นะคะ 1849 เป็นโฉมปี 2022 นะคะ เลขไมล์น้อยกว่านะ เลขไมล์ 55,000 โล กับราคา 729,000 บาทนะคะ ส่วนอีกคันนึงนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ทะเบียนชลบุรีนะคะ ปี 2023 ตัว Minor Change เช่นเดียวกันนะคะ เลขไมล์ 70,000 ราคา 739,000 บาท ราคานะคะ ขายห่างกัน 10,000 ลูกค้าเทียบเอาว่า 10,000 นี้ลูกค้าจะนำรถปีใหม่ไปใช้นะคะ ปี 23 หรือว่าจะใช้รถปี 22 แต่ว่าไมล์น้อยกว่า ข้อดีคนละอย่างนะ 10,000 นี้นะคะ <coughs> 10,000 นี้นะ ข้อดีคนละอย่าง 1 นะคะ เลขไมล์น้อยกว่านะคะ แต่ ปีน้อยกว่าเช่นเดียวกันนะคะ ราคาห่างกัน 10,000 นะคะ แต่ถ้าเลือกเป็นคันปี 2023 นะคะ เลขไมล์น้อยกว่านะคะ แต่ว่าราคาห่างกัน 10,000 นะคะ ลูกค้าเลือกเลยนะ สวยครบทั้งคู่เลยนะคะ อยู่ที่ลูกค้า ซีเรียสเรื่องราคา หรือว่าซีเรียสเรื่องไมล์หรือปีนะคะ ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้เลยนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกัน ใครอยากได้นะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามหามิ้นได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ รถมือสอง เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ลูกค้า ใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ แล้วก็ รถทุกคันนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นำเข้ามานะคะ เราตรวจโครงสร้างของตัวรถให้นะคะ 274 รายการนะคะ แล้วก็มีใบเซอร์การันตีให้ลูกค้าด้วยนะคะ ว่ารถที่บริษัทเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแต่อย่างใดนะลูกค้าเราการันตีเรื่องตัวรถนะคะ เราคัดเกรดรถให้ลูกค้ามาแล้วนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่อยากได้รถสวยคุณภาพดีนะคะ วารันตีได้นะคะ ลูกค้าเลือกซื้อรถกับเราที่เพชรยนต์นะคะ เพชรยนต์เปิดให้บริการมาประมาณ 26 ปีนะคะ ปีนี้เข้าปีที่ 26 แล้วนะคะ ลูกค้าใครที่ อยากดูข้อมูลนะคะของบริษัทหรือว่า ข้อมูลการเปิดทำการของบริษัทนะคะ เรามีทั้งหมด 2 สาขานะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ และอีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 เร็วๆนี้นะคะ เพชรยนต์จะเปิดสาขา 3 นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ ถนนสุวินทวงศ์นะคะ แถวแถวฉะเชิงเทราใครเป็นลูกค้าอยู่แถวฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนะคะ สามารถมาเป็นลูกค้ากันได้เลยนะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ ประมาณสักประมาณเดือน 2 เดือนนะคะ ลูกค้า อ่ะแล้วมาในส่วนของรถกันบ้างนะคะ กระบะ liner นะคะ ลูกค้าติดตั้งมาให้นะคะ ครบจบเลยนะคะ จากโรงงานกันชนด้านหลังนะคะ มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะนี่เป็นรุ่นเดียวกันคนละโฉมคนละปีนะคะ ลูกค้าห่างกัน1 ปี แล้วก็คันนี้เลขไมล์55,000นะลูกค้านี่สวยมากนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ที่มินให้ไว้ได้เลยนะคะ หรือจะทักบ้านเขียวมาก็ได้นะลูกค้านะคะ ถ้าไม่อยากสะดวกคุยนะคะ <coughs> ทิ้งเบอร์การติดต่อหรือว่าทักบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ได้ออโต้นะคะ ได้เกียร์ออโต้แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับสัญญาณเตือนให้ด้วยนะอ่ะใครสนใจนะคะ แล้วแจ้งราคาอีกรอบนึงนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าโฉมปี 2023 เลขไมล์70,000 ราคา 739,000 บาทนะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะ ปี 2022 เลขไมล์อยู่ที่ 55,000 โลนะคะ ราคาอยู่ที่ 729,000 บาท ชอบคันไหนจัดคันนั้นนะคะ หรือว่าชอบทั้งสองคันสามารถจัดทั้งสองคันได้เลย ทั้งสองคันนี้นะคะเป็นตัว minor change แล้วก็เป็น เกียร์ออโต้ทั้งหมดเลย ตัวยกสูงทั้ง 2 ตัว แล้วก็ออปชันดีไซน์เหมือนกันเลยนะ สีขาวเหมือนกันนะ ลูกค้าสนใจคันไหน สอบถามเข้ามานะคะที่เบอร์ 082 469 2496 ได้เลยนะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ มิ้นฝากให้ลูกค้านะคะที่เข้ามาดูในช่องของรถมือสวยย่านมีนบุรีนะคะ กับมิ้นสามารถกดติดตามนะคะ ตรงช่องมิ้นไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกคลิปที่มิ้นรีวิวให้ดูนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะสุดท้ายวันนี้มิ้นลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ